สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้แอดมินจะมาเมาส์มอยคู่มวยในศึกวันลุมพินีสักหน่อยหนึ่งนะ จะเป็นวันลุมพินีครั้งยิ่งใหญ่อีกแล้วครับท่านวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนในศึกวันลุมพินีครั้งที่ แปดสิบเอ็ด ซึ่งจากนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีทยอยทยอยประกาศคู่มวยออกมา จะมีนักมวยดังนะครับมาปรากฏตัวมาเป็นไฟท์ในรายการวันนั้นอย่างคับคั่งแน่นอน โดยวันนี้นะครับผมจะขอพูดถึงในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวททาเครุเซกาวะนะครับอยู่ใน ranking อันดับ สอง ของกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทโดยทางทาเครุเนี่ยมีขึ้นโปรแกรมเรียกกระแสมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับที่ว่าบอสชาตรีนั้นมีการออกมาไลฟ์สดครั้งล่าสุด แล้วก็มีภาพในโซเชียลของทางศึกวันใน Facebook ก็มีรูป spoil ออกมานะครับว่าศึกวันลุมพินีครั้งที่ แปดสิบเอ็ด เนี่ยทาเครุเซคาวะจะขึ้นชกแน่นอน แต่จะเจอกับใครนั้นยังไม่มีการประกาศตัวออกมา โดยทาเครุนะครับหลังจากศึกวันใหญ่ที่ญี่ปุ่นเมื่อต้นปีที่ผ่านมาแล้วก็พ่ายแพ้ซุปเปอร์เล็กในการชิงแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทไป ทาเครุได้รับบาดเจ็บอย่างหนักที่ขานะครับทำให้เวลาจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยก็รักษาอาการบาดเจ็บที่ขาแล้วก็ค่อยๆพักฟื้นกลับมาฟิตซ้อม กลับมาพร้อมชกอีกครั้งหนึ่งได้เนี่ยก็มีคิวในเดือนกันยายนปลายเดือน ซึ่งทุกอย่างก็จะเข้าที่เข้าทางนะครับโปรแกรมมาพร้อมเรียบร้อยเป็นไฟท์ที่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าศึกวันแล้วก็บอสชาตรีเนี่ยจะชงไฟท์นี้มาแบบไม่ยากเย็นจนเกินไปแน่นอนอยู่แล้ว เพราะเราก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่ามันจะเป็นไฟท์ปูทางให้กับทาเครุเนี่ยได้ยืดเส้นยืดสายไปเจอกับรถถังในที่สุด โดยบอสชาตรีก็มีแผนงานนะครับว่าอยากจะให้ทาเครุเจอกับรถถังในปีนี้แหละ ถึงแม้ว่าปลายปีนี้นะครับอาจจะไม่ทันแล้วมั้งเนี่ยเพราะว่ารถถังนี่ก็มีโปรแกรมแล้วนะครับที่อเมริกาในเดือน สิบเอ็ด จะเจอกับจาคอบสมิธ ถ้าปีนี้ทาเครุเจอรถถังไม่ทันนะครับทาเครุก็รอสัปดาห์ที่สองนะครับวันเสาร์ของเดือนมกราคมปีหน้าละกัน จะได้เจอรถถังแน่นอนนะครับที่เมืองไทยก็คือวันเด็กนั่นแหละเลือกมาได้เลยนะครับว่าจะขึ้นคันไหน หลังบอสชาตรี spoil ออกมานะครับว่าทาเครุมาแน่นอนที่วันลุมพินี แต่ปิดชื่อนักมวยเอาไว้นะครับแฟนมวยที่ฟังบอสไลฟ์สดเนี่ย ก็หยิบโยงไปหลายคนเลยนะครับมีทั้งรถถังก็มีว่าจะต้องเจอรถถังแน่ๆมันไม่แน่นะ หรือบางที่ก็บอกอาจจะเจอเจ้าเสือใหญ่ก็มีเจ้าเสือใหญ่ก็ให้สัมภาษณ์ด้วยว่าเจอกับนักมวยชื่อทาเครุซึ่งก็ไม่รู้ว่าโดนประกบในตอนแรกจริงหรือเปล่าแล้วมาเปลี่ยนภายหลังหรือว่าเล่นมุกปั่นๆกันก็ไม่ทราบได้ ขนาดแอดมินยังมองเลยนะครับว่าไฟท์ไทกิไนอิโตะจะเจอกับอิเลียสมามูดีใน ONE Fight Night เนี่ยหรือเป็นไปได้ไหมว่าบอสชาตรีจะให้เจอกับผู้ชนะสองคนนี้หรือเปล่าเลยอุบชื่อนักมวยเอาไว้ แอดมินก็เดาเหมือนกัน ก็เอาเป็นว่าพอมีการโพสต์คู่ชกออกมานะครับว่าเป็นใครเนี่ยก็พลิกล็อกที่เก่งๆกันไว้หมดเลยเพราะกลายเป็นแบล็คแพนเทอร์นะครับนักมวยในวันใหญ่ที่เพิ่งเอาชนะในวันใหญ่นี่แหละ ชนะน็อกอาลีซาโดเอฟยก สอง แบบสวยสุดๆนะครับในการเหนียวก้านคอเคาน์เตอร์กลับ แต่ถ้าว่า Black Panther นะครับจะต้องเจอกับทาเครุไฟท์ที่จะถึงเนี่ยจะกลายเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งที่ไม่ใช่ของถนัดของตนเอง ถ้าชกในศึก ONE นี่ก็คือเป็นคิกบ็อกซิ่งไฟท์แรกเลยนะ ส่วนชกที่อื่นชกที่ต่างประเทศมาเนี่ยมีกติกานี้บ้างหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ ถ้าเกิดมองในมุมมองที่ว่าเรามองทาเครุเป็นโจทย์ตัวตั้งในไฟท์นี้นะครับแฟนมวยก็คงต้องมองว่าทาเครุที่ปกติก็เหนือกว่าอยู่แล้วเนี่ยตามชื่อชั้นชื่อเสียงเกียรติยศเนี่ยมาเจอกับแบล็คแพนเทอร์เสือดำแห่งวีนัมมวยไทย ที่ฟอร์มไฟท์ล่าสุดเนี่ยถึงว่าดีมากก็จริงนะ แต่การมาเจอกันที่กติกาคิกบ็อกซิ่งเนี่ยพอไม่ถนัดขึ้นมาเนี่ยจังหวะเข้าทำหรือว่าออกเนี่ยมีกักกักมีขาดสภาพคล่องแน่นอน เพราะว่าไม่คุ้นชินกับกติกานี้ ดังนั้นก็บอกตรงๆเลยนะครับว่า ถ้ามองในมุมมองวิเคราะห์อย่างเดียวตอนนี้เพียวๆเนี่ยทาเครุได้เปรียบแบล็คแพนเทอร์ทุกประตูเลย ไฟต์นี้แทบจะเป็นไฟต์ปูทางด้วยพรมไปสู่การเจอรถถังอย่างแท้จริงอ่ะ ถ้าทาเครุไม่แพ้ภัยตัวเอง หรือว่าดวงแตกไปเจออาวุธลับระดับไวเบรเนียมของแบล็คแพนเทอร์เข้าไปก่อนเนี่ย ก็คงจะไม่พลิกล็อกแพ้ได้นะ ซึ่งฟอร์มใหม่ของ Black Panther เนี่ยเราก็เห็นไปแล้วนะครับ เช่นการเคาน์เตอร์กลับด้วยก้านคอแบบไฟต์ที่แล้ว หรือว่าหมัดบวกที่มีพลังรุนแรง หรือ Black Panther จะไปจี้ขยี้แผลเก่าของทาเครุแบบการเจาะยางที่เรียกได้ว่าทาเครุถ้าเกิดโดนจุดเดิมแบบที่ซุปเปอร์เล็กเตะเข้าไปเนี่ย ไม่รู้ว่าตอนนี้จะกลายเป็นจุดอ่อนถาวรไปเลยหรือเปล่า การเตะเจาะยางอาจจะเป็นจุดที่ Black Panther มุ่งมาที่จะขยี้จุดนี้ก็ได้นะ เจาะไปด้วยใจฮึกเหิมไปด้วยพร้อมกับเปล่งเสียงอีบอมเบ้ อีบอมเบ้ แอดมินก็หวังว่า Black Panther จะมีช็อตได้โชว์ศักยภาพบ้าง เพราะว่ายังไงแล้วเนี่ย ทาเครุก็น่าจะขึ้นมาสาวหมัดอุตลุดนะครับ พลังหมัดก็ดีความไวก็ดี การสาวหมัดจัด combo set เนี่ย ทั้งชุด Happy Meal หรือชุดซามูไรเบอร์เกอร์ก็โคตรไวรุนแรงไปหมดนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดทาเครุสบโอกาสสาวหมัดใส่ขนมตุบตับเข้าไปนะครับ ขนมทากิยาโกะทาโกยากิแบล็คแพนเทอร์ถ้าเกิดโดนเข้าไปเนี่ยระดับพลังหมัดอย่างทางทาเครุเนี่ยก็คาดว่าแบล็คแพนเทอร์น่าจะมีน้ำอดน้ำทนเนี่ยยังสู้ซุปเปอร์เล็กไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วอะเพราะว่าฟอร์มนี่ก็เพิ่งพัฒนาขึ้นมานะครับยังเพิ่งถูกฟูมฟัก อาจจะยังไม่สามารถทำได้ในระดับซุปเปอร์เล็กได้นะ ที่มีทุกอย่างทั้งการเอาตัวรอดจากพายุหมัดของทาเครุได้ ทั้ง ไอ คิว มวยอะไรต่างๆ ดังนั้นโอกาสในการปิดเกมนะครับแบบที่ทาเครุกดน็อกรับโบนัส แล้วก็จะได้เห็นล่ามแฟงแยกเขี้ยวตะโกนบอกโบนัสเนี่ยมีสูงลิบลิ่วเลย ยังไงทาเครุก็เป็นต่อหลายล้านปีแสงในกติกานี้ Black Panther ถ้าเกิดจะช็อกโลกได้เนี่ยก็ต้องมีน้ำอดน้ำทนรอดพายุหมัดของทาเครุให้ได้ก่อนเป็นอันดับแรกนะ จากนั้นจะมีอาวุธอะไรประเคนให้ทาเครุร่วง หรือว่าได้นับได้น็อกอะไรได้เนี่ย หรืออาจจะโชว์ฟอร์มมวยสวยเตะต่อยแบบฉายเดี่ยวทาเครุโดนสอนมวย มันก็เป็นการบ้านที่ต้องเตรียมตัวมา ซึ่งกีฬามันหมัดมวยมวยมันก็มีโอกาสแหละ ถึงแม้ว่าจะมีนิดนึงก็ยังเรียกว่ามีโอกาสอยู่ ตัดภาพมาที่วีน่ามวยไทยบ้างนะครับน่าจะมีการเตรียมตัวกันยกใหญ่แน่นอนนะอัดเคล็ดวิชาอะไรได้ก็คงยัดให้แบล็คแพนเทอร์แน่นอนองค์ชายทีชล่าคนนี้ของวีน่ามวยไทยเนี่ยเตรียมตัวไปอีบอมเบ้กับทาเครุแบบเต็มพิกัดตามชื่อชั้นชื่อเสียงเกียรติยศฐานันดรศักดิ์เนี่ยแบล็คแพนเทอร์เป็นรองทุกประตูอยู่แล้วแต่ถ้าแพ้มันก็เหมือนกับว่าแพ้ไม่เป็นไรหรอกแพ้ก็เสมอตัวอันนั้นเป็นปกติอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดชนะขึ้นมาอันนี้สี่ผิดปกติแน่นอนไม่ว่าจะชนะคะแนนหรือชนะน็อกก็ช็อกโลกทุก condition น่ะดังนั้นแบล็คแพนเทอร์จะออกไปอีบอมเบ้ได้เนี่ยก็จะต้องมีซูเปอร์ฮีโร่อีกคนนึงร่วมผนึกกำลังไปด้วย นั่นก็คืออควาแมนแห่งท้องทะเลพัทยานาเกลือสินสมุทรกลิ่นมีที่จะรับบทเป็นพ่อหมอจอมขมังเวทประจำค่าย หลายไฟต์แล้วนะครับจากน้ำธรรมดาธรรมดาจะกลายเป็นพุทธคุณชั้นดีที่นักมวยในค่ายเนี่ย ล้วนได้รับกันแบบเต็มหน้าเต็มเบ้าตากันหมดเลยหากต้องการถวิลหาประสบชัยชนะกลับมาเนี่ยก็ต้องนึกถึงพ่อหมอสินสมุทร พ่อหมอสินสมุทรกลิ่นมีเนี่ยไม่ต้องถึงขนาดลงนะหน้าทองนะ ไม่ต้องลงนะหน้าทองเพื่อเสริมสิริมงคลแต่อย่างใด เพราะว่าของดีที่มีให้แก่นักมวยผู้เลื่อมใสศรัทธาในตัวเขาในค่ายเนี่ย ลงนะหน้าทองไม่ใช่วิถีทางของสินสมุทรแต่อควาแมนพัทยาเนี่ยเลือกที่จะใช้การลงน้ำหน้ามึงแทนการลงหน้าหน้าทอง แล้วจากสถิติคนที่โดนเข้าไปเนี่ยก็เรียกได้ว่าเปอร์เซ็นต์สูงอยู่นะที่นักมวยที่โดนเป่าเข้าไปเนี่ย ปรากฏว่าวิธีการนี้ได้สำลิดผลนะครับได้รับชัยชนะกลับมาหลายคนเลย ไม่เว้นแม้แต่นาบิลหรือว่าแบล็คแพนเทอร์ที่ต่างไปชกกันมาล่าสุดด้วยเนี่ยก็ประสบชัยชนะสวยหรูกันทั้งคู่เลยดังนั้นไฟต์นี้ของ Black Panther นะครับรับประกันได้เลยนะครับว่าจะมีการลงน้ำหน้ามึงขนาดใหญ่หลายซีซี เพื่อเป็นการปลุกพลังอีบอมเบ้ในตัว Black Panther จะได้ออกไปอีบอมเบ้กับทาเครุ The Best of the Best ของญี่ปุ่น บรรดานักมวยเนี่ยก็อาจจะไม่ได้การันตีนะครับว่าน้ำมนต์ที่พ่นออกมาของพ่อหมอสินสมุทรกลิ่นมีเนี่ยจะกลิ่นไม่มีหรือกลิ่นมี ตัวพ่อหมอเองเนี่ยแหละที่ไม่สามารถพ่นใส่หน้าตัวเองได้นั่นจึงอาจเป็นสาเหตุสำคัญนะที่ให้ไฟต์หลังๆเนี่ยเจอลิเกียนเออร์เซล หรือเจอดิมิทรีเมนชิคอฟเนี่ยถึงได้ไปโดนหมัดตัดลำตัวจนจุกแพ้น็อกกลับมา เอาล่ะอย่าลืมแบ่งใจไปเชียร์แบล็คแพนเทอร์นะวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับวันลุมพินีครั้งที่ แปดสิบเอ็ด ในกติกาที่ตัวเองไม่ได้ถนัดเลยคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทจะเจอกับทาเครุเซกาวะรองอันดับสอง ถึงแม้ถ้าเกิดแพ้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดทำได้เต็มที่มีช็อตสวยๆมีช็อตให้มองเห็นถึงการมีอนาคตของ Black Panther บ้างเนี่ย แค่นี้แฟนมวยชาวไทยก็ประทับใจแล้วล่ะ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ